สวัสดีครับ เจอกับแบงค์อีกแล้วนะครับเนาะสำหรับบ้านน่าอยู่ของสบายโฮมของเรานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่พฤกษาวิว ห้าสิบห้าทับสอง หรือ ห้าสิบห้า เฟสสอง นั่นเองนะครับ เราจะพามาดูบ้านทาวน์โฮมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะครับ นี่ครับเราถึงด้านในตัวบ้านแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยก็ผ่านจากโรงจอดรถที่จอดรถได้หนึ่งคันแล้วเนี่ยแล้วก็จะเจอกับ ห้องรับแขกหรือว่าโถง ห้องด้านล่างนะครับเนาะซึ่งจะสามารถแบ่งสัดส่วนได้ก็คือเป็น ห้องรับแขกนะครับ แล้วก็ สามารถวางโต๊ะกินข้าวได้นะครับ ทางเราก็จะมีการ ให้ในส่วนของชุดโซฟาด้วย แล้วก็ชุดโต๊ะกินข้าวด้วยนะครับ ทีวีก็สามารถติดผนังได้นะครับ มีการเดินไฟไว้ให้เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ เนาะก็มีการตกแต่งใหม่ มีการปูกระเบื้องใหม่นะครับ ให้เรียบร้อยสุข สุขภัณฑ์ต่างๆ ก็เปลี่ยนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับ ก็ต่อเติมให้ใหม่นะครับ มี ที่ระบายอากาศให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของซักล้างนะครับเนาะก็มีการต่อระบบอะไรไว้ให้เรียบร้อยครับผมจากห้องโถงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ ว่าฝั่งห้องนอนของเรานี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นะครับชั้นสองเราจะปูเป็นลามิเนตนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องนอนหนึ่งก่อนนะครับ หรือว่า Master Bedroom ของเรานะครับ Master Bedroom ของเราเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ เท่ากับ หน้ากว้างของตัวบ้านเลยนะครับ แล้วก็ทางเราจะมีเตียงให้ด้วย แล้วก็ติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้จะเป็น ประตูเชื่อมกับห้องน้ำด้านบนนะครับ หรือห้องน้ำที่สองนะครับเนาะก็คือ ทุกห้องจะมาใช้ห้องน้ำนี้ร่วมกันนะครับ แต่จะมี master bedroom ที่สามารถ เปิดเข้ามาได้เลยนะครับ ห้องน้ำก็ ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยสุขภัณฑ์เราก็จะ แต่งนะครับเดี๋ยวเราออกมาดู ห้องนอนต่อมานะครับ หรือว่าห้องนอนที่สองของเรา ห้องนอนที่สองของเราก็จะอยู่ด้านหลังตัวบ้านนะครับ ห้องนอนนี้ก็จะมีแอร์ติดมาให้แล้วนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีปลั๊กไฟ มีไฟเรียบร้อยนะครับส่วนห้องต่อมาห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนที่สามหรือว่าถ้าครอบครัวไม่ใหญ่มากอยากจะดัดแปลงเป็นห้องทำงานหรือห้องนั่งเล่นส่วนตัวทำงานอดิเรกอะไรก็สามารถเปลี่ยนห้องนี้เป็น ห้องที่ ผู้อยู่อาศัยต้องการได้เลยนะครับ เนาะ ผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพาชมแล้วก็รีวิวบ้านนะครับในหมู่บ้านพฤกษาวิว ห้าสิบห้าทับสอง นะครับ ในจุดนี้นะครับจะอยู่ในซอยสุเหร่าคลองหนึ่ง สิบสามนะครับทำเลก็จะสามารถทะลุออกได้หลายเส้นนะครับทั้งหทัยราษฎร์คูบอนแล้วก็พระยาสุเรนทร์นะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำอย่างเช่นแฟชั่นไอแลนด์พอมนาดด้วยนะครับแล้วก็โรงพยาบาลก็จะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนพรัตน์สินแพทย์นะครับแล้วก็โรงพยาบาลนวมินทร์เก้าด้วยนะครับก็ ในจุดนี้นะครับในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยนะครับที่จะวิ่งจากมีนบุรีไปถึงแจ้งวัฒนะนะครับเนาะก็ถ้าท่านไหนสนใจนะครับการรีวิวหรือว่าสนใจบ้านหลังนี้สามารถเข้ามาดูได้นะครับเนาะติดต่อเจ้าหน้าที่ของเรานะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่พามาชมนะครับ ก็ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ